ค่ำคืนนี้เจ้าอยู่หนใด แม้จะอยู่ในวัยแห่งความฝัน เหตุใดหนอ ชีวิตเจ้าใหญ่ ไร จุดหมาย
จากภาพข่าวเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเกิดกับอาคารที่พักอาศัยหรือตึกสูงหลายแห่ง แน่นอนว่าแต่ละครั้งที่เกิดเหตุ ย่อมนำมาซึ่งความสูญเสียอย่างที่หลายคนไม่ต้องการ แต่จะทำอย่างไรเพื่อให้ทุกๆคนมีความตระหนักและเห็นถึงความสำคัญของการให้ความรู้ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันอัคคีภัย เพื่อที่หลายคนจะสามารถช่วยเหลือตนเองและบุคคลใกล้ตัวได้หากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด กลุ่มเด็กและเยาวชนคือบุคคลอีกกลุ่มหนึ่งที่ควรได้รับความรู้พื้นฐานที่เป็นประโยชน์ในเรื่องนี้ ทางศูนย์ฝึกดับเพลิงและช่วยชีวิตเซฟ จึงได้จัดโครงการเด็กดับไฟขึ้น เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนมีจิตสำนึกในเรื่องของความปลอดภัย
โครงการนี้เริ่มต้นก็เพราะว่า ทางคณะผู้จัดเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะครับยังขาดจิตสำนึกในเรื่องความปลอดภัยมาก แล้วก็สำคัญที่สุดเราควรจะปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆ เราก็เลยเริ่มจัดโดยมีการอบรมครั้งละ2วัน ผู้เข้าอบรมนั้นจะเป็นเด็กทั้งชายและหญิงอายุ 10 ถึง 12 ขวบนะครับ วัตถุประสงค์ผมคงต้องพูดถึงคำปฏิญาณตนของเด็กครับ เด็กดับไฟจะปฏิญาณตนเสมอว่า 1. เป็นผู้เอื้อเฟื้อ 2. เป็นผู้อดทนไม่ย่อท้อ 3. เป็นผู้ให้โดยไร้รางวัล ทั้ง 3 คำปฏิญาณตนนี้เป็นการนำเด็กไปสู่การดับไฟข้างใน เด็กๆจะรู้ว่าดับไฟที่ข้างใน คือให้เด็กนั้นรู้จักที่จะเป็นคนช่วยเหลือคนอื่นนะครับ ถ้ารู้จักที่จะช่วยคนอื่น รู้จักเอื้อเฟื้อต่างๆ เหล่านี้แล้วเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ดี และคนที่ดีนั้นคือคนที่จะไปช่วยชีวิตคนอื่นได้
เด็กดับไฟตามความหมายของโครงการนั้น ไม่ได้หมายถึงการฝึกเพื่อที่จะให้เด็กไปดับเพลิงหรือบรรเทาสาธารณภัย เพียงแต่ต้องการใช้อุดมการณ์ของอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัย มาเป็นตัวอย่างแห่งความดีให้เด็กๆได้ปฏิบัติตาม โครงการนี้ได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้ปกครองและบรรดาเด็กๆน้อยใหญ่มากมายทีเดียว เพราะหลายคนเห็นว่าความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน เฉพาะอย่างยิ่งในสังคมเมืองนั้นเป็นเรื่องที่มีความจำเป็น
เป็นโครงการอะไรที่แปลกใหม่ในบ้านเราอะนะคะแล้วเด็กๆก็ไม่เคยได้รับรู้เรื่องต่างๆ เหล่านี้จากสื่อใด ๆ มาก่อนนะคะ พอหลังจากมาเข้าร่วมโครงการเขาก็เริ่มรู้ว่าไฟเนี่ยนะคะมีอันตรายมากขนาดไหนกว่าที่เขาคิดนะคะ
เท่าที่ดูแล้วเนี่ยลูกหลานที่ส่งเข้ามาอบรมเนี่ยก็จะได้ผลในเรื่องที่ว่าเขากลับไปเขาก็จะรู้วิธีการป้องกันนะฮะรู้วิธีการ รักษารู้วิธีการเก็บรู้วิธีการใช้ในเรื่องวัตถุไวไฟหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะให้เกิดประโยชน์มากขึ้น
สำหรับเด็กๆแล้ว การที่มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ ได้ฝึกฝนทำกิจกรรมที่ดีและสร้างสรรค์ สิ่งนี้คือประสบการณ์ที่มีค่ายิ่ง ซึ่งเขาหลายคนเชื่อมั่นว่า จะสามารถนำความรู้ที่ได้ ไปใช้ได้จริง หากเกิดเหตุการณ์อย่างที่ไม่คาดคิด
ก็ประสบการณ์ก็มากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าได้ทั้งความรู้ความสนุกสนานแล้วก็ความกล้าแล้วก็มีเพื่อนมากค่ะ แล้วก็มีศิลปะป้องกันตัวที่เขาสอนให้ด้วยค่ะ
ได้ประโยชน์ว่า จะทำอะไรเมื่อไฟไหม้แล้วก็รู้จัก ความปลอดภัยแล้วก็ มีความอดทนและมีวินัยฮะน่าจะที่จะทำกิจกรรมลักษณะนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์ต่อทุกคนครับและ ทุกวัยที่แล้วโดยเฉพาะตอนนี้เกิดไฟไหม้เยอะครับเราก็ต้องไม่ประมาทครับ
ก็ประสบการณ์เกี่ยวกับ การดับเพลิง ทำให้เรา มีความ ไม่ประมาทเพิ่มขึ้น โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีครับ สอนให้เด็ก มีวินัย มีความไม่ประมาท และยังให้เด็กรู้จักความสามัคคีด้วยครับ
แม้กิจกรรมของโครงการเด็กดับไฟ จะเป็นเพียงจุดเริ่มเล็กๆในสังคม แต่ด้วยอุดมการณ์และเจตนารมณ์ที่ดี โครงการนี้จะยังคงก้าวต่อไปข้างหน้า ด้วยหวังเพียงเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นเตือนให้หลายๆคน มีจิตสำนึกในเรื่องของความปลอดภัยมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า ความสุขความสดใส ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร
เพราะเราอยู่ร่วมสังคมเดียวกัน